สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมซายูมะ XD นะครับผม
Yeah, right here, duck down, stay low. My job, one punch KO. Tell her ain't no way I'm running.
นี่เราอยู่ในเกม Roblox ให้โรมีกระดกลิ้นอะ แล้วนี่เราอยู่ใน map Stock Up นะครับผม เป็น map แนว Horror นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับถ้าสงสัยว่ามันจะเล่นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันเลย โอเคนี่คือเป็นปุ่มพื้นฐานนะครับ และในนี้ไอแบบนี้เล่นในมือถือได้ด้วยนะครับ โอเคเอากล่องแล้วก็เข้าไปปล้นของกันเลย ระวังอย่าให้โดน พนักงานจับได้ก็พอนะครับ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ easy มันไม่น่าจะมีพนักงานเยอะนะ2 3 4 7 8 9 10 11 12 13นี่ครับระดับเซียนของแท้ครับไป let's go เฮ้ยเกือบไม่รอด เฮ้ยทำไม easy อันนี้มันเยอะจังอ่ะ320โห ทำเป็นเล่นไป ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย speed เลย speed เลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว มันมา เฮ้ยหนีรอดเฉยเลยวะ อ้าวเกมบั๊กแล้วว่าไงอ่ะ เฮ้ยปกติมันจะประตูล็อกไว้แล้วเข้าไม่ได้ครับ อ๋อ มันหนีได้นี่เอง ตอนนี้มีคนกำลังโดนการ์ด มีคนโดนการ์ดไล่นะ โอเครอละ เรียบร้อยมีคนตายต่อหน้าต่อตา เฮ้ยโหกาดโหดเกินไปหรือเปล่าพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู เอ้าไม่อยู่แล้วแฮะ เฮ้ย อะไรมาอีสกิลมีอะไรแถวนี้ เฮ้ย ยอมตายดีกว่าไหม <laughs> เอาของ เอ้ยไม่ได้เอากล่องไม่ได้โอ้โยนกล่องไปแล้วด้วยทำไงดีวะเนี่ย มันไล่ใครวะ แป๊บหนึ่งรีบเก็บก่อน สวยละไฟดับ Excuse me เอ๊ะแปลกจังแบบนี้ไม่มีเวลาปกติมันจะมีเวลา กำกับบอกด้วยนะครับว่าต้องเล่นให้ผ่านในกี่นาที อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวผมไปยอมตายดีกว่าเพื่อนจะได้เล่นกันใหม่ จะทำได้ไหมล่ะครับเนี่ยอยากเห็นฉากตายไหมเดี๋ยวไปยอมตาย เดี๋ยวผมยอมตายให้ดูแป๊บนึง หาสตาฟก่อน อยู่ไหนวะ ทำไมคราวนี้ไม่โผล่มาล่ะทีนั่นนะโผล่มาจังเลย นี่ไงนี่ไง เก็บกล่องแล้ว เฮ้ย นี่ครับ โดนกาดจับเรียบร้อย โห เมื่อกี้เห็นกาดเดินอยู่แถวนี้นี่หว่าไปแล้วละ ช่างมันแล้วกัน นี่ไงไปเลย ร้านนี้ผมว่าผมน่าจะชนะได้ โอเค ไป ดูกาดอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่การ์ดสตาฟอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้เหรอ เอ้าอะไรวะ ไม่เห็นเลยเหรอ ช่างมัน รีบเก็บดีกว่าโกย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 เออ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ก่อนที่เราจะโดนจับนะครับ เอ้าอย่าบอกนะไอ้สองคนตายกันหมดแล้ว โถเอ้ย อ่ะเรียบร้อยแตกไปแล้วจริงๆด้วย โอเคไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ทางสะดวก เสร็จฉัน สวย ลุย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  เอาละวะคนเดียวก็เล่นได้วะมาดิ ให้ได้180โอ้โห ไม่เห็นไม่เจอนะไม่เจอ อันน่ะไม่อยู่ไม่อยู่ ไปไหนวะ ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ ไปทางนู้น โอเค ด่วน โอเคแล้วไปแล้วรีบเลย โหไกลประตูด้วยประเด็นตรงเนี้ย เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยไม่ทัน ต้องแอบครับต้องแอบ โอ้ย หลบไม่ทันนะ ประเด็นคืออย่าให้โดนจับได้ครับ โหย ยากเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายนะและผมต้องชนะ ผมบอกไว้เลยว่าผมต้องชนะ เท่านั้น เร็วดิเร็ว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 มันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> เฮ้ยหลุดสำเนียงไม่ได้แล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมนายไม่เอาเก็บหน่อยวะนาย โหเพื่อนไม่ช่วยเลยนะครับ เฮ้ยมันเห็นเรามันเห็นเรามันเห็นเรา ไม่เห็นผมเหรอ ไม่ได้เห็นผมใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผมกลับมาแล้ว หาตัวสตาฟก่อนมันอยู่ฝั่งไหน โอเคมันไปฝั่งนู้น ลุย เสร็จแล้ว ความเร็วแสงความไวเป็นของปีศาจความไวเป็นของปีศาจความไวเป็นของปีศาจ ความไวเป็นของปีศาจ เรียบร้อยฮะ ด่วนโอ้ยไปฝั่งนู้นอีกแล้ว เสร็จโจสิครับผม ความไวเป็นของปีศาจความไวเป็นของปีศาจ ฉันคือปีศาจในการขโมยของสต็อก ไปแล้วเว้ยไม่อยู่หรอกเว้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเพื่อนแตก ใช่หรือไม่ใช่เพื่อนโดนกาดวิ่งไล่ <laughs> สวยแล้วไงอย่าบอกนะเพื่อนตายอ่ะ เอาไงดี มันไปไหนแล้ววะ มันไปฝั่งนู้น ก็เอาตรงนี้เลยแล้วกัน เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว อีกโอ้โหอีกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวยแล้วไง ทำยังไงดีมันอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปตรงไหนถ้ามันเดินไปฝั่งโน้นผมจะมาเก็บฝั่งนี้ เป็นไปตามแผน แกเดินเข้าไปทางนั้นนั่นแหละ เลี้ยวไปโอ้ย มันเหลี่ยมเอ้ยได้อยู่ โอเค1 2เร็วเร็วเร็วความไวเป็นของปีศาจความไวเป็นของปีศาจเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว อย่าให้มันจับได้ ไม่รอด เสร็จโจอีกรอบเดียวฮะอีกรอบเดียวก็จะชนะแล้วครับผม เอาละเกมนี้ผมต้องชนะ เพื่อจะปิดคลิปนี้ มันอยู่ฝั่งนี้ มันเดินมาฝั่งนี้ ผมต้องรอมันไปฝั่งนู้นถึงจะไปเก็บ ตรงนั้นได้ รอก่อน ต้องรอมันเดินไปก่อน มันหยุดเอ้ามันเดินกลับมา เหลือแค่ตรงนั้นที่เดียว เหลือแค่ที่เดียวเองจะชนะอยู่แล้ว เร็วเข้าสิ มันเดินวนอยู่ตรงนี้ไม่หยุดไม่ไปไหนเลยอะ ทำไงดีครับ เอาล่ะผมจะเสี่ยงเดินไปตรงนี้เลยแล้วกัน อย่ารอมันเลี้ยวไปทางนู้น เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ เห็นได้ไงอะลุงเห็นได้ไง โอ้ยโหดร้ายจังเลย โอเคมันไปแล้วฮะ รีบเลยเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า เร็ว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 เข้าสิ เร็วเข้าเร็วเร็วเร็วเข้าเฮ้ยอีก2ชิ้น ฉันต้องชนะเกมนี้ ฉันชนะ เรียบร้อยครับผม สามะคนนี้ เรียบร้อยครับผมสามารถจบเกมนี้ได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม